คุณมาลัยจากนครสวรรค์ค่ะถามเรื่องของน้ำแห้งคุณป้ามาลัยอยู่ในสายแล้วนะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะคำถาม
ค่ะมาลัยสิงหา
น้ำ
ว่ายังไง
แก้วนะคะ
ค่ะ
ครับอยู่หมู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ หมู่5ตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
บางท่า
อือ
น้ำมัน
หลวง
หือ
แห้งหมดเลยน้ำอ่ะในคลองมันเป็นคลองซอยเข้ามา
เอา อะไรอะไรนี่น้ำเพิ่งท่วมยังไม่กี่วันเลยแล้งแห้งหมดแล้วเหรอป้า
ค่ะ
ฮะ
ค่ะแห้งไหลเรียงแรงเลยค่ะท่าน
เพิ่งจะผ่านไป
อะไร
อื
โอ
ค่ะ
ม
้
แล้วก็เมืองปากน้ำโพนครสวรรค์ก็แห้งเป็นเกาะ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 หมดเลยค่ะ
แล้วคุณป้าต้องใช้น้ำทำอะไร
และไอตอนที่มันท่วมเนี่ยมันท่วมเยอะไหม
อืม
เยอะเยอะเหมือนกันค่ะเยอะมากเหมือนกันแต่ตอนนี้มันไหลไปหมดเลยอะค่ะท่านเขาเปิดอย่างแรงอะ
พอแล้งก็ พอไหลหมดปั๊บไหลจนแห้งเลย
อืม
ค่ะ จะไม่มีน้ำทำนากันแล้วอะค่ะ
แล้วคลองนั้น อ๋อป้าใช้ทำนาใช่ไหมคะใช้น้ำทำนาเนาะ
หนูไม่ได้ทำอะหนูค้าขายแต่ลูกบ้านน่ะชาวบ้านเนี่ยเขาทำนากันแต่เขาทำไม่
อืม
ค่ะ
ได้เขาไม่รู้จะไปร้องที่ไหนหนูก็เห็น
เขา
อืม
ว่าร้อง NBT เนี่ยดูแล้วน่าจะดีกว่า
อืม
อืม
ดีกว่าไงดองแล้วได้หรือไงหรือว่าไม่ได้หนักก็ไปอีก
ได้สิคะหนูจะช่วยเขาไงเขาบอกว่าโหเนี่ยทำไม่ได้แล้วนะ
มั่นใจ
อื
อ่า
ม เอาเดี๋ยวเราชวนท่านทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานเข้ามาคุยกับป้าก่อนนะพี่มาลัย
ทวีศักดิ์
ค่ะ
ท่านทวีศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านหนอมคุณเต้แล้วก็คุณพี่มาลัยครับ
สัปดาห์ที่แล้วยังคุยกับท่านเรื่องน้ำท่วมอยู่เลย
ค่ะ
ใช
ลุ่มเจ้าพระยาทั้งตะวันออกตะวันตกนี่พี่มาลัยมาบอกว่าที่บางท่าหลวงนะหมู่
่
บางผ้าหลวงค่ะ
ที่ห้า เมืองนครสวรรค์บอกน้ำแห้งไม่มีน้ำจะทำนาเลยอ่ะ แต่มัน
ครับ ก็
กี่
ดูแล้วไม่น่าเป็นไปได้แต่นี้ไม่เป็นไรครับพี่มาลัยครับเดี๋ยวผมจะให้ทางชลประทานจังหวัดนะครับโทรหาทางพี่มาลัยเพราะว่าโดยปกตินะคลองชลประทานชื่อเป็นชื่อแบบว่าทั่วไปจะไม่ค่อยมีนะครับส่วนใหญ่
ค่ะ
ครับ
เป็นคลองสายใหญ่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาของโครงการอะไรอย่างเงี้ยครับทางพี่ถนอมครับอย่างก็ตามอาจจะเป็นมาเชื่อมโยงกับทางคลองส่งน้ำกรมชลประทานก็ได้อันนี้นะฮะแต่เบื้องต้นแล้วให้เขาตรวจสอบเบื้องต้นจะเป็นคลองธรรมชาตินะครับ
ครับ
นะฮะ
ครับ
อืม ค่ะ
พี่มาลัย
ครับ
ค่ะ
ผมขอเบอร์โทรพี่หน่อยเบอร์โทรเบอร์อะไร
081
ครับ
ครับ
307
ครับ
307
6434
ครับ
6434ตอนที่น้ำท่วมนี่ท่วมมากใช่ไหม
ใช่อ่ะ
เอ๊ะ สภา
ถนนเดินไม่ได้ค่ะ
พพื้นที่ของหมู่ห้าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นยังไงพี่มันเป็นยังไงสภาพ
มันจะเป็นแอ่งกระทะนะคะ
แอ่งกระทะ รับน้ำจากไหนรับน้ำมาจากไหนอะครับ
ใช่ น้ำมันจะมาจากชุมแสง
จากชุมแสง
ปีนี้น้ำมันมาจากที่สูงมหาที่ต่ำอะค่ะ
จากเจ้าพระยาเข้ามาป่ะครับจากเจ้าพระยาแล้วเข้ามาคลองซอยป่ะ
ค่ะ
มันมาจากใช่ค่ะมันมาจากพะยาแล้วก็มันมาจากชุมแสงเนาะมาจากชุมแสงบาง
แม่น้ำ
อืม
มุนาคมาผ่านนครสวรรค์เนี่ยค่ะ
อืม เดี๋ยวตอนนี้น้ำแห้งไปหมดเลย
ยังอยู่บ้างแต่จะทำนาไม่ได้แล้วค่ะ ชาวบ้านจะทำนาไม่ได้
อืม
มันใกล้จะหมด
จะเป็นอันนี้นาปรังนะใช่ไหมตอนนาปีเขาทำได้แล้วยังไงตอนนาปีอ่ะ
นาปีก็ทำไม่ได้ที่เนี่ยค่ะคุณถนอมมันทำไม่ได้นะคะเพราะที่นี่ทำนาปัง2
เพราะ อะไร
เที่ยว
อ๋อนาปีทำไม่ได้เพราะมันลุ่มต่ำเป็นแอ่งกระทะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เพราะงั้นก็มาแก้ตัวตอนนาปรังได้ทำได้สองครั้งอย่างนั้นใช่ไหมทำวิถีเขานะ
ค่ะ ใช่ค่ะที่นี่เขาทำไม่ได้นาปีอะค่ะ
แล้วปรากฏว่าตอนมาปีนี้ตอนนี้ถึงขนาดนี้น้ำมันแห้งไปหมดเลยเหลือน้ำนิดเดียว
ยังไม่หมดแต่ยังอยู่น้อย
น้อยเกรงไม่พอจะต่อการทำนาปรังใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีแหล่งน้ำที่จะเอาเข้ามาไหมป้าเนี่ยพอรู้ไหมมีข้อมูลไหม
มันไม่มีอะคุณถนอมมันไหลมันถ้ามันออกหมดมันก็หมดเลยค่ะจากบางเคียนน่ะจากบางเคียนมา
มันไหลผ่านไปเลย
โอ
นี่มาผ่านบ้านหนู
ค่ะ ค่ะ
้แล้วมันจะทำไงอะป้าถ้างั้นอะเอาน้ำมาจากไหนอะเนี่ยป้าลองคิดดูสิ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณถนอม
อือฮึ
อืมโอเค
ทีนี้
สงสารชาวบ้านเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เป็นไรไม่รู้ไม่เป็นไรนะท่านทวีศักดิ์บอกว่า
<chuckles>
ค่ะ
เดี๋ยวทางชลประทานในพื้นที่จะโทรหาป้านะเพื่อจะดู
ครับ
ค่ะ
แนวทางหนทางกันเนาะท่านทวีศักดิ์เนาะ
ครับครับเดี๋ยวให้ทางกรมจังหวัดโทรหาเวลานี้เลยครับนะครับ
อืม ครับป้า ป้ารอสักครู่นะป้านะเดี๋ยวทางชลประทานจะโทรหาป้าและดูพื้นที่กันนะว่าจะมีช่องทางไหนถ้ามีก็ได้ทำถ้าไม่มีก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยนะป้านะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับป้า
ขอบคุณค่ะคุณถนอม
ครับ
ครับสวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะดีมากรายการนี้ดีมากยอดมาก
ฮะ ยอดนะให้น้ำได้ก่อนนะแล้วก็เยี่ยมเยี่ยมตามมาอีกทีหนึ่งนะ
ใช่ โอ้เยี่ยมเยี่ยมมากเลยค่ะหนูเห็นเขาโทรหนูดูทุกวันเลยพอร้าน
หนูก็เลยโทร
ครับป้าครับ
ค้าเนาะหนูเห็นเขามา
บ้าง <chuckles>
ครับ
ร้องเราเรียนเราเราก็สงสารชาวบ้าน
อื
แต่ไม่ได้เป็นอะไร
อืม
ม
หรอกก็ถามว่าหูนี่จะทำยังไงอ่ะน้ำมันจะแห้งหมดแล้วน้ำไม่มีทำนา
ครับ
เขาบอกงี้เดี๋ยวฉันโทรให้หาคุณถนอมกันแล้วกันค่ะ
อืม เดี๋ยวจัดการให้
อ๋อเป็นธุระจัดหา
เออ <chuckles>
ค่ะ
อ่าดีดีดีท่านทวีศักดิ์รับทราบปัญหาตรงนี้แล้วนะป้านะ
ไม่อยู่เดียวไม่อยู่นิ่งเดียว <chuckles> ไม่เดียวไม่เขาแล้วไม่ดูดาย
ถึงที่แล้วนะป้าถึงที่ถึงท่านทวีศักดิ์แล้วนะถึงกรมชลแล้วนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะเยี่ยมมากดีที่สุดค่ะ
ครับผมป้าครับสวัสดีครับ
<chuckles> ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดีครับ